ร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำประมาณ 60% ในผู้ใหญ่ แต่ถ้าเจาะลึกไปที่อวัยวะ สมองและหัวใจมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 73% ปอด 83% ผิวหนัง 64% แม้แต่กระดูกที่ดูแข็งก็ยังมีน้ำถึง 31% น้ำไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแก้กระหาย แต่เป็นตัวทำละลายที่ทำให้ปฏิกิริยาเคมีล้านกว่าอย่างในร่างกายเกิดขึ้นได้ ถ้าขาดน้ำ ระบบเหล่านี้จะล่มสลาย สมองต้องการน้ำเพื่อผลิตฮอร์โมนและสารสื่อประสาท มีการศึกษาพบว่าการขาดน้ำเพียง 1-3% ของน้ำหนักตัว จะส่งผลต่ออารมณ์ สมาธิ และทำให้เกิดอาการปวดหัวได้ทันที เมื่อขาดน้ำ เซลล์สมองจะหดตัวลงเล็กน้อย หรือ shrink และดึงรั้งเนื้อเยื่อรอบๆ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของอาการปวดหัว การดื่มน้ำเพียงพอช่วยรักษาศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ประสาท ทำให้การสั่งงานของสมองรวดเร็วและแม่นยำ น้ำเป็นส่วนประกอบหลักของพลาสมา ถ้าขาดน้ำจะทำให้ปริมาตรเลือดลดลง เลือดข้นขึ้น ผลกระทบของมันจะทำให้หัวใจต้องบีบตัวแรงขึ้น เพื่อปั๊มเลือดที่ข้นหนืดไปเลี้ยงร่างกาย ทำให้อัตราการเต้นหัวใจสูงขึ้นและเหนื่อยง่าย น้ำมีความจุความร้อนจำเพาะสูง High Specific Heat Capacity ช่วยดูดซับความร้อนจากอวัยวะภายใน เมื่อร่างกายร้อนจัด น้ำจะพาความร้อนออกมาที่ผิวหนัง และระเหยออกเป็นเหงื่อ เพื่อลดอุณหภูมิแกนกลาง การดื่มน้ำเยอะๆ ไม่ได้ล้างไต แต่ช่วยให้ไตทำงานได้ราบรื่น ไตใช้แรงดันน้ำให้การกรองของเสียออกจากเลือด นิ่วในไตเกิดจากการตกผลึกของแร่ธาตุ เช่น แคลเซียมออกซาเลต หากเราดื่มน้ำน้อย ปัสสาวะจะเข้มข้นมาก ทำให้ผลึกเหล่านี้จับตัวเป็นก้อนนิ่วได้ง่าย ข้อเท็จจริงคือ สีของปัสสาวะเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีที่สุด ควรเป็นสีเหลืองจางๆ เหมือนฟางข้าว ไม่ใช่ใสแจ๋วเหมือนน้ำเปล่าตลอดเวลา เพราะนั่นแปลว่าดื่มเยอะเกินไปจนเกลือแร่เจือจาง น้ำเป็นส่วนประกอบหลักของน้ำไขข้อหรือ synovial fluid ที่ทำหน้าที่หล่อลื่นกระดูกอ่อน การดื่มน้ำช่วยลดแรงกระแทกและอาการปวดข้อ ลำไส้ใหญ่จะดูดน้ำกลับเข้าร่างกาย หากดื่มน้ำน้อย อุจจาระจะแห้งและแข็ง ท้องผูก สูตรแก้ท้องผูกคือ น้ำบวกไฟเบอร์ ถ้ากินแต่ไฟเบอร์แต่ไม่กินน้ำจะยิ่งท้องผูกหนักกว่าเดิม ต้องดื่มวันละ 8 แก้วจริงไหม ไม่จริงเสมอไปครับ ปริมาณน้ำขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวและกิจกรรม สูตรคำนวณคร่าวๆ คือ น้ำหนักตัวกิโลกรัม คูณ 30 ถึง 33 เท่ากับปริมาณน้ำที่ควรดื่มต่อมิลลิลิตรต่อวัน ตัวอย่างเช่น หนัก 60 กิโลกรัม คูณ 30 เท่ากับ 1,800 มิลลิลิตร หรือ 1.8 ลิตร อันตรายจากการดื่มมากเกินไปเมื่อภาวะโซเดียมในเลือดต่ำทำให้เซลล์บวมน้ำ ซึ่งอันตรายถึงชีวิต มักเกิดในนักวิ่งมาราธอนที่ดื่มน้ำเปล่ามากเกินไปโดยไม่เติมเกลือแร่ คำแนะนำคือ จิบทีละน้อยตลอดวัน ดีกว่าดื่มรวดเดียว 1 ลิตร เพราะร่างกายดูดซึมไม่ทันและจะขับออกทางปัสสาวะหมด น้ำคือเชื้อเพลิงที่ถูกที่สุดและดีที่สุดสำหรับร่างกาย การดื่มน้ำให้พอดีไม่ใช่เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้เครื่องจักรชีวภาพที่ชื่อว่า ร่างกายของเราทำงานต่อไปได้อย่างสมบูรณ์ครับ